สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับน้ำเชียร์เก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องวันที่ 16 กรกฎาคม 68 ครับผม เอาคลิปนี้ก็มีแนวทางตัวเลข พิเศษครับพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าเป็นร่วมคลิปก็ได้ครับผม ครับมื้อเช้านี้พ่อขุนสายซีเพิ่นก็โทรมาครับผม ย้ำตัวเลขครับพี่น้องเนาะย้ำตัวเลข ครับหลังจากที่ได้นำเสนอไปก่อนหน้านี้เด้อครับผมพ่อขุนสายสี่ ครับแล้วก็ในคลิปนี้ก็ยังมีเลขของ อาจารย์สายบุญวัดป่าครับผมย้ำวันหวยออกเลขหลวงตาเด้อครับผม เลขหลวงตาแล้วก็ เลขของปู่พิษณุโลกครับพี่น้องปู่พิษณุโลกอย่าลืมนะครับผมปู่พิษณุโลกงวดวังหันเพิ่นก็ ตำเล่าแตกครับพี่น้องเนาะ3ตัวแล้วก็เพิ่นมีเลขไทยนำ แล้วก็ปู่ ลพบุรีนำครับพี่น้องเนาะปู่ลพบุรีกลับมาแล้วครับผมในคลิปนี้ แล้วก็ เลขอาจารย์ประสิทธิ์ครับผมอาจารย์ประสิทธิ์เพิ่นกะ ดังมาจากแนวทางตำล่าเพื่อกันครับผมเพิ่นก็มีแนวทางเลขรัฐบาลไทยมาให้พี่น้องที่ได้รับชมรับฟังกัน ในคลิปนี้เด้อครับพี่น้องค่อยๆพิจารณาไปนำกันแต่ว่าในคลิปนี้ก็มาเชียร์กันนั่งเขียนเลขไปก่อนที่จะมานำเสนอก็มีชนกันเด้อครับผมชนกันโดยไม่ได้นัดหมายให้กันครับพี่น้องเนาะ ครับผม ชนกันโดยไม่ได้นัดหมายครับผม ครับก็มีอยู่ แนวทางตัวเลขของ พ่อขุนสายสีครับผมและก็อาจารย์ประสิทธิ์เพิ่นชนกันครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปรับชมรับฟังนำกันรวมไปถึงเลขหลวงตาของ อาจารย์สายบุญนำ ครับ ชนกันโดยไม่ได้นัดหมายได้ครับผมครับเพราะว่ากอมาเชียร์จะเก็บข้อมูลครับพี่น้องเนาะก่อนสิลงคลิปเพราะว่าเอามาลงคลิปเดียวกันครับเพิ่นครับ มา ต่าง ทิศต่างทางกันครับผมก็ มาชนกัน เลขในงวดนี้พี่น้องเนาะตัวชนตัวนั้น เอาก่อนที่จะไป รับชมรับฟังตัวเลข แนวทางร่วมเซียนเด้อครับผมเก่ามาเชียร์ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณปู ขอบพระคุณทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์ครับผมแล้วก็พี่น้องพี่ทุกๆท่านเด้อครับผมที่เข้ามา รับชมรับฟังเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ครับผม มื้อแรกนี่ขอให้โชคดีเด้อครับผมครับได้รางวัลใหญ่ไปนำกัน ไปรับชมรับฟังตัวเลขในคลิปนี้กันเลยครับ ครับพี่น้องครับผม มื้อเช้านี้ พ่อขุนสายซีเพิ่นโทรมาเด้อครับผมเพิ่นมาย้ำตัวเลขครับ ก็มาเชื่อก็เลยจดไว้เอามาร่วมลงทีเดียวกันครับผม ลงทีเดียว ครับก็มีดังที่ว่าแหละครับพี่น้องเนาะ3-4เซียน ครับพ่อขุนสายซีเพิ่นย้ำบนคือ05เด้อครับพี่น้อง05 3ตัวบนเพิ่นย้ำที่705 705ครับพี่น้องเนาะ ล่องๆก็จะเป็น405 505ครับผม ครับเพิ่นมาย้ำตัวนี้สำหรับฉบับที่ลงไปแล้วพี่น้องซี่ก็ไปย้อนเบิ่งเอาเด้อครับผมก็มาเชื่อบ่ได้เอามานำครับแต่ว่าคลิปนี้เพิ่นคือมาย้ำตัวเดียวคือ05 อาจารย์ประสิทธิ์เพิ่นก็ส่งไลน์มาครับพี่น้องเนาะมื้อเช้านี้ครับ เพิ่นว่าเด่นบนหา2ตัวบนมี0 5 3 5 4 5ครับผมเน้น0 5คือกัน นี่แหละครับพี่น้องเพิ่นมา คนละ สำนักคนละทิศละทางเลขมาชนกัน3ตัวบนเพิ่นให้705นะครับผม ครับ ผมเชื่อก็บ่ทันได้ลงคลิปพอ บ่ทันได้ลงคลิปอาจารย์ครับผมแต่ว่าเลขชนกันแล้ว เด่นล่าง4 2ตัวล่าง41 45กัน49ครับ อาจารย์ประสิทธิ์นี่กัน โด่งดังในเลขตำเล่าครับพี่น้องเนาะเพิ่นก็มีแนวทางรัฐบาลไทย ต่อมา อาจารย์สายบุญส่งมาให้มื้อเช้านี้คือกันครับพี่น้องครับผม เลขหลวงตามี796ครับผม96 97 76เลขฝันหลวงตาเป็น40นะครับผม แล้วก็อีกชุดหนึ่งจะเป็น805นี่ก็ชน05คือกัน05และ85นี่ครับผม3สำนักชนกันแล้วครับพี่น้อง3สำนัก นี่ครับ จะตรงกับกองสลากบ่ครับพี่น้องแต่ว่านี่ชนกันแล้วครับ ปู่พิษณุโลกครับพี่น้องเนาะปู่ก็ ตำเล่ากับสุดยอดครับผมเลขเด่น ก็ลุดยากคือกันเด้อครับผมนี่เด่นบน956ครับผม956ต้องมีให้เห็น3ตัวบน026 597 836 237 2ตัวบน36 97 26 37ครับผม ปู่พิษณุโลก ต่อด้วยปู่ลพบุรีครับผมปู่ลพบุรี ปู่ลพบุรี ครับ เน้นไปที่3ตัวครับพี่น้องเนาะวิ่งบน7กับ9ครับ913 914 916 713 714 716 918 718ครับ บนมี13 14 16 18ล่าง29 39 26 36 96ครับผม ก็ถือว่าชนกับ ปู่พิษณุโลกกับปู่ลพบุรีครับผมเลขล่าง ครับกับเลขบนครับพี่น้องเนาะชนกันอยู่ เอาลองพิจารณาเบิ่งเด้อครับพี่น้อง26 36จังซี่ครับผม ปู่พิษณุโลกให้บน ปู่ลพบุรีให้ล่างครับ26 36 นี่แหละครับ แต่ว่า3สำนักนี้ครับพี่น้องเนาะชนกัน โดยไม่ได้นัดหมายครับผม ชนกันโดยไม่ได้นัดหมาย นี่ครับ เอาที่เซอร์ไพรส์ก็นั่นอีกครับพี่น้องเนาะมีอีกได้ครับผม เมื่อเช้านี้ก็มาเชียร์จุดธูป ขอ เลขกับปู่องค์พระพิฆเนศครับผมเดี๋ยวพาไปเบิ้งครับพี่น้องเนาะ จะเป็นตัวใดครับผม เอาครับพี่น้องครับผม ครับ จุดมือเช้านี่ครับพี่น้อง ฟังนี่ได้ครับผมจุดมือเช้า053ส่วน681นี่จุด อาทิตย์ก่อนครับผมอาทิตย์ก่อน ครับ นี่แหละครับพี่น้องนี่จุดล่าสุด จุดล่าสุด หอมหมอ ครับ 0เอ้าหลุดจ่อยพี่น้อง053ตกพอดี ครับพี่น้องครับผมครับแนวทางตัวเลขก็ มานำเสนอจนว่าวันที่16ครับพี่น้องเนาะก็ถือว่า หลายสำนักอยู่ครับผมก็เลือกเอาพิจารณาเอาเด้อครับผมเมื่อเช้านี้ก็ลงคลิปของพ่อภูทอกไปแล้วครับพี่น้องเนาะ ชุดสรุปของพ่อภูทอกว่าจะเป็นต่องวดกลางงวดแล้วก็ วันหวยออกครับผมครับ พิจารณาเบิ้งครับพี่น้องครับ เอาถ่ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีเด้อครับผมมีโชคมีลาภไปนำกันครับผมมื้อแลงนี้16 กรกฎาคม 68สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ